กระบวนการพิจารณาข้อบัญญัติงบประมาณขององค์การบริหารส่วนตำบล สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ในการพิจารณาข้อบัญญัติงบประมาณขององค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยมีกระบวนการอย่างไร เรามาดูกระบวนการโดยสรุปกันนะครับ ว่ามีกระบวนการอย่างไร เริ่มจากผู้บริหารท้องถิ่น ผู้บริหารอบตเนี่ยเสนอร่างงบประมาณต่อสภา สภาก็จะพิจารณาในวาระที่หนึ่ง กรณีการพิจารณาก็จะผลออกมาเป็นสองประการก็คือรับหลักการในวาระที่หนึ่งหรือว่าไม่รับหลักการนะครับ ถ้ารับหลักการเนี่ยสภาก็จะพิจารณาในวาระที่สอง วาระที่สาม และถ้าเห็นชอบ ประธานสภาก็จะส่งร่างนั้นให้กับนายอำเภอพิจารณา เมื่อส่งไปแล้วเนี่ยนายอำเภอจะต้องพิจารณาภายในสิบห้าวัน นายอำเภอพิจารณาภายในสิบห้าวันเนี่ยก็อาจจะเห็นชอบหรือว่าไม่เห็นชอบ ถ้าเห็นชอบเนี่ยก็จะส่งกลับมาให้ผู้บริหารท้องถิ่นประกาศลงนามประกาศใช้ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นกระบวนการนะครับ แต่ว่าถ้านายอำเภอเนี่ยไม่เห็นชอบ นายอำเภอจะต้องส่งร่างคืนสภาท้องถิ่น และสภาจะต้องนำไปพิจารณาภายในสามสิบวัน ถ้าสภาไม่ยืนยันร่างเดิมด้วยมติสองในสาม หรือว่าพิจารณาไม่เสร็จภายในสามสิบวันก็ถือว่าร่างข้อบัญญัติงบประมาณนั้นเป็นอันตกไป เพราะฉะนั้นเนี่ยสภาถ้าสภายืนยันด้วยมติมากกว่าสองในสามภายในสามสิบวัน ประธานสภาก็ไม่ต้องส่งกลับไปที่นายอำเภอแล้วนะครับ ถ้าสภายืนยันมากกว่าสองในสามภายในสามสิบวัน ประธานสภาก็จะส่งร่างข้อบัญญัติงบประมาณนั้นเนี่ยให้กับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลลงนามและก็ประกาศใช้ได้เลยนะครับ ตรงนี้ถ้ากรณีที่นายอำเภอไม่เห็นชอบเนี่ยสภาพิจารณาแล้วไม่ต้องส่งนายอำเภอแล้วนะครับ ส่งนายกลงนามประกาศใช้ได้เลย ตรงนี้เป็นกรณีที่สภาเนี่ยได้พิจารณาในการรับหลักการนะครับ ทีนี้ถ้านายกอบต.เสนอสภาแต่ว่าสภาเนี่ยไม่รับหลักการ ถ้าไม่รับหลักการจะต้องทำอย่างไร ถ้าสภาไม่รับหลักการนายอำเภอก็จะแต่งตั้งคณะกรรมการขึ้นเจ็ดคน ซึ่งประกอบไปด้วย สภาเลือกสามคน นายกเลือกสามคน บุคคลที่สภาและนายกเลือกเนี่ย จะต้องไปหาบุคคลภายนอกเป็นประธานหนึ่งคน เพื่อพิจารณาหาข้อความยุติขัดแย้ง ปรับปรุงแก้ไข หรือว่ายืนยันร่างเดิม แล้วก็ส่ง ร่างเนี่ยคืนนายอำเภอภายในสิบห้าวัน หลังจากนั้น ก็จะต้องนำร่างนี้เนี่ยเสนอนายอำเภอนายอำเภอก็จะส่งร่างข้อบัญญัติงบประมาณให้กับนายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น นายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ย จะต้อง เสนอต่อสภาภายในเจ็ดวัน เอาร่างตัวนี้นะครับเสนอสภาภายในเจ็ดวัน แต่ถ้าไม่เสนอสภาภายในเจ็ดวัน นะครับผู้บริหารไม่ได้เสนอต่อสภา นายอำเภอก็ จะต้องเสนอผู้ว่าราชการจังหวัดสั่งให้ ผู้บริหารท้องถิ่นนั้นพ้นจากตำแหน่ง เพราะฉะนั้นถ้าส่งมาที่ผู้บริหารแล้วเนี่ย นายกก็คือผู้บริหารท้องถิ่นไม่เสนอต่อสภาภายในเจ็ดวันนายอำเภอก็เสนอสั่งให้ผู้บริหารนั้นพ้นจากตำแหน่ง แต่ถ้าผู้บริหารก็คือนายกอบตเนี่ย เสนอ สภาภายในเจ็ดวัน สภาก็จะพิจารณาให้ความเห็นนะครับถ้า ถ้าสภาไม่เห็นชอบ พิจารณาไม่เสร็จภายในสามสิบวัน ทีนี้ทีนี้นะครับผลก็จะตกมาที่สภาแล้วนะครับนายอำเภอก็จะเสนอผู้ว่าราชการจังหวัดสั่งยุบสภา แต่ถ้าสภาเนี่ย เห็นชอบนะครับเห็นชอบก็จะเสนอไปยัง นายอำเภอนะครับ ส่งให้นายอำเภอพิจารณา นะครับก็จะเข้าสู่กระบวนการ ก็คือนายอำเภอพิจารณาภายในสิบห้าวันอีกครั้งหนึ่ง นะครับซึ่งอาจจะไม่เห็นชอบหรือเห็นชอบ นะครับซึ่งตรงนี้เราได้พูดคุยไปแล้วนะครับว่าถ้านายอำเภอเห็นชอบแล้วอาจจะต้องมีกระบวนการพิจารณาอย่างไรนะครับถ้า ไม่เห็นชอบจะต้อง กระบวนการจะต้องดำเนินการอย่างไร เพราะฉะนั้นนะครับทั้งหมดนี้นะครับทั้งหมดนี้คือกระบวนการโดยสรุปโดยย่อนะครับกระบวนการในการพิจารณาข้อบัญญัติงบประมาณขององค์การบริหารส่วนตำบลหรืออบต.นั่นเองนะครับ